คุณผู้ชมค่ะเห็นลุคใหม่ของคุณแอนอรดีกันหรือยังคะเรียกได้ว่าสวยมากๆเลยนะคะมาในชุดแบบลุคตุ๊กตาบาร์บี้มากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหลุคนี้บอกเลยว่าต้องยกนิ้วโป้งให้จริงๆค่ะสวยมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณแอนอรดีนะคะนี่ค่ะเป็นโพสต์นะคะจากรูปภาพค่ะของเพจน้องกัปตัน AB แฟนคลับบ้านนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าหมอลำดาราตุ๊กตาบาร์บี้แอนอรดีนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็สวยจริงๆเลยค่ะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับลุคนี้นะคะของคุณแอนอรดีค่ะเป็นลุคแบบใสๆน่ารักน่ารักนะคุณผู้ชมค่ะ น่ารักจริงๆเลยนะคะดูอ่อนวัยมากๆคุณผู้ชมนึกว่า20บวกนะคะลุคนี้คือให้กี่คะแนนดีคะคุณผู้ชมค่ะสวยจริงๆนะคะมีแฟนคลับก็บอกว่าสวยน่ารักนะคะคุณผู้ชมค่ะมีคนแบบหย่องหลายแห้งนะคะกับลุคนี้ค่ะพี่น้องค่ะโอ้โหเป็นแบบชุดแบบลูกไม้ตุ๊กตาบาร์บี้นะคะคุณผู้ชมค่ะในการแสดงคอนเสิร์ตยามค่ำคืนค่ะก็รอลุ้นรอติดตามกันนะคะว่าจะได้ใส่ชุดนี้อีกครั้งไหมนะคะเพราะว่าแต่ละชุดที่ออกมาใหม่ของคุณแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะมีแต่ชุดสวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะมีใครได้ติดตามนะจะเห็นคุณแอนอรดีออกคอนเสิร์ตแต่ละครั้งนี่คือถ้าได้ชุดใหม่มาเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะยังมีแฟนคลับค่ะไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็ยินดีนะคะที่คุณแอนนะคะใส่ชุดนี้ออกมาแล้วสวยมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะมีแฟนคลับก็บอกว่าเห็นชุดนี้แล้วนึกถึงน้องเพชรน้องพลอยเลยนี่ค่ะเหมือนกันมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักมากเหมือนน้องพลอยกับน้องเพชรเลยจ้า ใครจะมาน่ารักเหมือนแม่แอนอรดีไม่มีอีกแล้วจ้ารักจ้านี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่หมอลำดาราเนาะสวยมากนี่ค่ะคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าเป็นหมอลำดาราดาราหมอลำน้อยตุ๊กตาบาร์บี้เธอสวยแล้วเธอก็ไม่เคยแบบมีข่าวที่แบบว่าแต่งตัวไม่สมนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่งตัวผสมกับการขึ้นคอนเสิร์ตอย่างนี้ไม่มีเลยนะคะกับคุณแอนอรดีคือแต่งชุดไหนมาก็สวยดูดีไปหมดนะคะกับคุณอรดีค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าปังไม่ไหวจริงๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะทางคุณแอนอรดีค่ะคุณผู้ชมค่ะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ลูกทุ่งสแควร์นะคะ งานนี้เป็นงานฉลองครบรอบ1ทศวรรษนะคะคุณผู้ชมค่ะของคลื่น 90 นะคะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะบอกเลยว่ารวมศิลปินมากกว่า50ชีวิตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะมีคุณแอนอรดีนะคุณบอยศิริชัยแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านนะคะคุณผู้ชมค่ะมีแฟนคลับนะคะบอกว่าชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครได้ไปติดตามนะจะเห็นเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้ทางคุณแอนอรดีไม่แน่ใจนะคะว่าจะมาในลุคไหนคุณผู้ชมรอติดตามกันได้เลยนะคะว่าจะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้หรือว่าจะสวยทรงไหนทรงไทยไปหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมรอติดตามทางไลฟ์สดได้เลยนะคะน่าจะมีไลฟ์สดอยู่นะคะผ่านเพจลูกทุ่งสแควร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะยังมีคนแสดงความคิดเห็นอีกนะคะบอกว่าแต่งชุดไหนก็งามพอๆกับการวางตัวเต้นพองาม ไม่เด้าหน้าเด้าหลัง นี่แหละที่เขาเรียกว่านักแสดงแท้จริงสวยงามนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยงามทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนี่นะคะ คือครบเครื่องจริงๆนะคะสำหรับคุณแอนอรดีนี่ว่าไม่ได้จริงๆเลยนะคะ เพราะว่าสวยดูดีครบเครื่องแบบสวยองค์ลงมากๆนะคะ ราศีจับวิบวับเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เวลาออกงานแต่ละงานเนี่ยเรียกได้ว่าคุณแอนอรดีเนี่ยดูมีออร่ามากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะทำอะไรก็ดูดีน่ารักไปหมดเลยนะคะสำหรับคุณแอนอรดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนรักคุณแอนเยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็ทางน้องเพชรน้องพลอยนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เนี่ยก็คือกำลังน่ารักมากๆเลยนะคะ ออกทัวร์คอนเสิร์ตนะคะกับคุณแอนกับคุณบอยได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณแอนอรดีเนี่ยเรียกได้ว่าคิดถึงลูกมากๆนะเวลาไปออกงานออกการต่างๆนานานะคะพี่น้องค่ะงานไหนที่สามารถพาน้องเพชรน้องพลอยออกไปได้ก็คือพาไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไม่งั้นก็คิดถึงตายเลยนะคะ ตอนนี้กำลังน่ารักเลยนะคะสองสาวนี้ก็คือโตเร็วมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าใครได้ติดตามนะคะทางเพจย่าแตนนะคะแม่ย่าแตนนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเห็นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าความน่ารักและก็ความพัฒนาการของน้องนี่คือไปเร็วมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะยิ่งโตยิ่งเหมือนแม่แอนค่ะ เหมือนมากๆเลยนะคะ อีกคนนึงก็คือเหมือนย่านะคะคุณผู้ชมก็รอติดตามผลงานของคุณแอนอรดีต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนงานวันนี้นะคะ ฉลองครบรอบ1ทศวรรษ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะ เวทีลูกทุ่งสแควร์เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปรอติดตามรอเชียร์ได้นะคะ กับคุณแอนอรดีแล้วก็คุณบอยศิริชัยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ เวลาก็เริ่มตั้งแต่ 15 นาฬิกาค่ะถึง 16 นาฬิกาเป็นเวลา 1 ชั่วโมงเต็มนะคะ ไปติดตามความสนุกม่วนซื่นกันได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ทางคุณแอนอรดีนะคะ ได้ขึ้นรับเชิญบนเวทีของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ก็ได้สวมบทบาทนะคะ ชุดใหม่อีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะเหลืองทองอลามสวยมากๆเลยค่ะ กับคุณแอนอรดีนะคะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกนะคะ ที่สวยมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ ในการขึ้นเวทีหมอลำใจเกินร้อยนี่ออร่าจับวิบวับเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะมาพร้อมกับชุดใหม่นะคะ สีเหลืองทองเลยค่ะ คุณผู้ชมสวยมากๆเลยนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องออกมาแล้วเนี่ยก็คือสมกับคุณบอยศิริชัยนะคะ เวลาเล่นคู่กันนี่โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าให้คะแนนมีเท่าไหร่ก็ยกให้เต็มเลยนะคะ กับคุณแอนอรดีเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าสวยจริงๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนสีไหนก็เข้ากับเธอไปหมดเลยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าแฟนคลับนี่ก็อวยกันเยอะมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกว่าคุณแอนอรดีเนี่ยน่ารักและก็แต่งตัวเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็สวยน่ารักมากค่ะซอชุดบาร์บี้หนึ่งมาซานว่าแม่นน้องพีพีไซคือกันคักพะนะพี่น้องค่ะ แมนอีหลีเดอร์ที่ชุดเป็น ชุดบาร์บี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเหมือนน้องพีพีมากเลยนะคะมองยังไงนะคะก็เหมือนกันค่ะแล้วก็ยิ่งน้องโตมานะคะหน้ายิ่งเหมือนแม่แอนเข้าไปใหญ่นะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักจริงๆเลยค่ะก็รอติดตามผลงานกันต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคุณแอนอรดีนะคะที่วันนี้นะคะงานที่ลูกทุ่งสแควร์นะคะคุณผู้ชมค่ะไปรอชมรอเชียร์รอติดตามกันได้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะเนี่ยไปสะดุดที่คอมเมนต์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไม่จบนะคะกับคอมเมนต์นี้นี่สะดุดตาจริงๆเลยค่ะบอกว่าคุณแอนอรดีเนี่ยใส่ชุดบาร์บี้สีขาวเนี่ยได้สวยมากๆแล้วก็บอกว่าชุดนี้อรดีใส่ดูแพงค่ะดุจเจ้าหญิงตุ๊กตาบาร์บี้แม่สวยมากๆของแท้จริงๆค่ะนี่ค่ะโอ้ ก็ของแท้อีหลีนะคะพี่น้องคะกับชุดนี้นะคะของคุณแอนอรดีเนี่ยสวยดุจบาร์บี้จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะสวยจริงๆเลยนะคะสำหรับคุณแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะแหมถ้ามีชุดนี้ใส่ออกงานบ่อยๆนะคะเพิ่มเปลี่ยนสีนั้นสีนี้บ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเป็นตุ๊กตาบาร์บี้น้องเพชรน้องพลอยแยกชิ้นออกมาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักจริงๆเลยนะคะสำหรับคุณแอนอรดีเนี่ยลุคนี้บอกเลยว่าพอไปเห็นรูปที่ไหนนะคะมันก็หยุดชมหยุดแซวไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าสวยมากๆค่ะของคุณแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหน่ารักจริงๆเลยค่ะก็รอติดตามผลงานกันต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณแอนอรดีด้วยละกันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ